สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับมีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาครับว่าปีนี้แฟรนไชส์จะโตได้หรือเปล่าสำหรับเรื่องของรายได้และก็ยอดขาย ประเมินเอาไว้นะครับโดยนายกสมาคมแฟรนไชส์ไทยนะครับคุณสมจิตลิขิตสถาพร บอกอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจแฟรนไชส์โดยภาพรวมเนี่ยน่าจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ปีนี้ตั้งเป้าหมายการเติบโตเอาไว้ครับประมาณสักสัก สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็มาจากการเพิ่มขึ้นครับของแฟรนไชส์ซีนะครับทั้งในกลุ่มของผู้ขายแฟรนไชส์รายใหม่ที่ยังคงเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับในด้านของความรู้ในการสร้างระบบแฟรนไชส์แต่โดยภาพรวมแล้วน่าจะยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง มุมมองผู้บริหารของ ซี พี โอ กันบ้างครับรองกรรมการผู้จัดการคุณอนิษฐาบอกนะครับว่าตอนนี้มีคนให้ความสนใจในการทำธุรกิจแฟรนไชส์จำนวนมากครับเห็นได้จากตัวเลขที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆโดยธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น เองก็เป็นหนึ่งในธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีคนสนใจเข้ามาครับโดยมีจำนวนร้านแฟรนไชส์ของเซเว่นเนี่ยนะฮะ สามพันเก้าร้อย สาขาจากทั้งหมด หกพัน กว่าแห่ง ซึ่งสัดส่วนร้านแฟรนไชส์คิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในปีนี้ตั้งเป้าว่าสัดส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นกลายมาเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนครับว่าเรื่องของสินเชื่อเองก็สำคัญต่อธุรกิจแฟรนไชส์เหมือนกันทางด้านของธนาคารกสิกรไทยเองครับก็มีการออก product ใหม่มาเป็นสินเชื่อผลิตภัณฑ์ เค เอส เอ็ม อี Franchise Credit นะครับให้วงเงินกับผู้รับสิทธิ์ในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ที่เลือกธุรกิจแฟรนไชส์ซอร์นะครับที่มีการผ่านเกณฑ์ธนาคารมาทั้งหมด หกสิบห้า แฟรนไชส์ที่ดูแล้วเด่นดังแข็งแกร่งก็สามารถขอสินเชื่อได้ง่ายยิ่งขึ้นฮะ
ค่ะ มาดูเรื่องของการใช้จ่ายกันบ้างนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการรายงานกันไปแล้วว่ายอดใช้จ่ายบัตรเครดิตเนี่ยถือว่าเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ อืม
ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยไม่เคยมีใครใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตเลยนะคะบัตรเดบิตก็คือบัตรที่สามารถรูดได้โดยวิธีการจะไปหักเงินในบัญชีของคุณนะคะถ้าหากว่าคุณไม่มีเงินเพียงพออยู่ในบัญชีก็ไม่สามารถที่จะรูดได้
ครับ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะเป็นการปลูกฝังนิสัยการใช้จ่ายเงินแบบไม่เกินตัวมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะคะทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็พยายามจะผลักดันเพราะมองว่าถ้าหากว่าใช้จริงๆมันก็จะช่วยลดเรื่องของการใช้ธนบัตรในระบบได้ด้วยนะคะทางด้านของรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะคุณอุไรลิ้มปิตินะคะท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยแบงก์ชาติกำลังหารือกับกรมสรรพากรนะ หาวิธีที่จะจูงใจให้คนเนี่ยมาช่วยกันใช้บัตรเดบิตให้มากขึ้นหน่อยในการซื้อสินค้าแล้วก็บริการเพราะว่าคนใช้บัตรเดบิตเนี่ยน้อยส่วนใหญ่จะใช้กดเงินจาก เอ ที เอ็ม อย่างเดียวแต่ว่าไม่ค่อยใช้ไปรูดสินค้าทั้งที่ความจริงก็รูดสินค้าได้ด้วยนะคะวิธีการที่จะจูงใจนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะกับกรมสรรพากร อาจจะมีการ คิดถึงเรื่องของการลดอัตราภาษีให้กับคนที่ใช้โดยคร่าวๆนะยังไม่ได้มีการอนุมัติออกมายกตัวอย่างเช่นอาจจะลดภาษี
อือหือ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้านั้นๆถ้าหากว่าคุณซื้อสินค้าผ่านบัตรเดบิต บัตรเดบิตนะไม่ใช่บัตรเครดิตนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะก็จะได้ใช้ ในระยะยาวกันต่อไปด้วยนะคะเป็นโครงการที่ตอนนี้กำลังคุยกับกรมสรรพากรอยู่เพราะว่าอย่างที่เคยรายงานกันไปคุณมนายเคยเล่าให้ฟังว่ากรมสรรพากรเองเนี่ยเขาพยายามผลักดันที่จะให้มีการซื้อสินค้าผ่านบัตรต่างๆแล้วก็นำ point เนี่ยนะคะมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยใช่ไหมอาจจะผูกคู่กันไปหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้านะคะเพราะว่าทางกรมสรรพากรเนี่ยก็มีท่าทีที่จะสนใจแล้วตอนนี้รับเรื่องไปดูเรียบร้อยแล้วอยู่ในระหว่างการพิจารณาก็คาดว่าน่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้หากศูนย์หักบัญชีในส่วนของบัตรเดบิตที่เป็นของคนไทยเริ่มใช้บริการ
อืม
ในระบบตั้งแต่เดือนกันยายนที่ใกล้จะถึงนี้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจะทำให้ค่าธรรมเนียมในการหักบัญชีการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตของไทยเนี่ยลดลงในอนาคตด้วยและพอผ่านไปสักพักหนึ่งหากมีการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตมากเพียงพอค่าธรรมเนียมการใช้บัตรเดบิตของไทยก็อาจจะลดลงก็ได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่พยายามจะผลักดันให้คนใช้
เรื่องนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยสามารถหันไปใช้บัตรเดบิตในการซื้อข้าวซื้อของได้ก็จะลดการใช้เงินสดลง
ค่ะ
ความจริงแล้วเวลาเราดูประสิทธิภาพในการใช้เงินของประเทศเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ว่าจำนวนตู้ เอ ที เอ็ม ประเทศไหนมีมากที่สุดนะฮะซึ่งมันไม่ได้บ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการใช้เงินเลย
อืม
ตู้ เอ ที เอ็ม บ้านเราเนี่ยเขาแข่งกันแต่ละธนาคารก็จะพยายามบัฟกันว่าฉันเนี่ยมีตู้ เอ ที เอ็ม มากที่สุดแต่การใช้เงินสดเหล่านี้คุณผู้ชมครับมันเป็นต้นทุนแฝงที่อยู่ในการใช้จ่ายของท่านทางที่ดีที่สุดก็คือหากลดต้นทุนส่วนนี้ได้แล้วหันมาใช้บัตรประเภทนี้เนี่ยดีไม่ดีสุดท้ายเนี่ยนะฮะจะสามารถลดเรื่องของราคาสินค้าลงได้ในอนาคตด้วยนะ
ค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าจะถูกปล้นง่ายๆ
เออ ใช่
นะ
นี่นะฮะสำคัญมากนะครับเดี๋ยวเราพักกันหน่อยสู้ครู่หนึ่งคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดกันต่อกับตลาดหุ้นไทยหลังจากเมื่อวานนี้ลงมาหนักหน่วงนะครับ ยี่สิบสาม จุดดูซิว่าวันนี้จะฟื้นตัวได้หรือเปล่าพักสักครู่เดี๋ยวครับ